สวัสดีครับ วันนี้ผมโค้ชเหลิมนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ วันนี้นะครับ โค้ชสุธรรมนะครับ สุธรรมครุยทอง ก็คือผมครับสวัสดีนะครับ เด็กท้องสวนไร่นา เมื่อจากท้องนาไปอยู่แดนไกลทำให้หวนคิดถึงชายเลก็ผมนะครับครับท่านก็รู้แล้วนะครับว่าผมทำธุรกิจ กับออนไลน์นะครับ
หนุ่มดีไหม
เป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับ
ได้ดิ หนุ่มดีไหม หนุ่มดี เรื่องนี้
ของบริษัทฟินโกนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำธุรกิจนะครับให้น้องสาว นะครับ เป็นญาติกันนะครับ เธอมีชื่อว่าโค้ชแดงนะครับ มีอาชีพเป็นแม่ค้านะครับ ขายทุเรียน นะครับ แต่ถ้าจะบอกว่านะครับ ดีไหมตื่นเช้ามานะครับ ยังไม่ทันลืมตาเลยนะครับ ก็มีคน ซื้อนาฬิกานะครับ สวยๆที่โคราช และก็มีซื้อโทรศัพท์มือถือที่ภูเก็ต นะครับ และก็มีซื้ออีกหลายรายการมากนะครับ ใครคนซื้อก็คนที่มี Facebook นะครับ มีโทรศัพท์มือถือ ซื้อใน Facebook โอนเงินจ่ายเงินเอง เธอรับแต่ผลกำไรจากการขายปลีก นะครับ ไม่ต้องเปิดร้านเหมือนที่อาชีพเดิมของเธอนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะมีร้านค้านะครับ ที่มีสินค้า เป็นหลายแสน นะครับ อยู่ในห้างร้านของท่านบนมือถือ กดลิงก์ไลน์ทักมา อยากมีรายได้ 6 หลัก 7 หลักนะครับ จากการเปิดห้างสรรพสินค้าออนไลน์กับบริษัทฟินโกนะครับ ผมเฉลิมพลครุยทอง ถ่ายจริงๆสดๆนะครับ กับโค้ชแดงและโค้ชแอดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่นะครับเป็นธุรกิจที่ทำแบบสั้นง่ายสบายรวย นะครับครับ ขอให้ท่านโชคดี อย่าลืมนะครับ กดลิงก์ทักมา สวัสดีครับ